เสือ ไม่น่าเจอกันได้เนาะอาจารย์มอน
ครับ
ไม่น่าเจอกันได้นะมายังไงไม่รู้นะมาเจอกันนะตอนนี้ทำอะไรครับเนี่ย
แกะ
แกะทำอะไรอ่ะ
ทองครับ ช่างครับ
อ้าวแล้วทำไมไม่ซื้อพระไปด้วยครับเนี่ย
พระ คุณพี่ก็ยังห่วงอยู่ครับแต่ซื้อ
อ๋อยังห่วงอยู่
ครับ
พูดถนอมน้ำใจมาก นี่นะ พระเครื่องที่มาดูวันนี้นะครับ ที่ตัวเมืองกำแพงก็
บ้านๆนะครับ
เดี๋ยวก็รอติดตามกันอีกทีนะครับ ช่วงเย็นว่าจะได้อะไรกลับไปบ้างเนาะ พี่เสือตกลงอยู่เอี่ยว
อยู่เอียว
อยู่เอี่ยว <laughs> พระ
เอียวไว้ก่อนไม่มีพระเอียวไว้ก่อน
อยู่เอี่ยวไว้ก่อน ช่วงนี้ไม่ได้ของเนาะ
ไม่มีของ
ไหนๆก็ลางานป่าไม้มาวันหนึ่งแล้ว
เป็นเรื่อง
นี่ นี่เลี่ยมทองอันหนึ่ง
โอ้โห
โอ้นี่ยอมก่อน
ยอมเลยอย่างเงี้ย
ตายไม่พอ
<laughs> อันนี้นะ
ตังค์ไม่พอโอ้โห
ทำให้พอ โอเคนี่นะครับ พระก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นพระบ้านๆก็ ผมฝากติดตามใน Facebook แล้วก็ในเพจด้วยนะครับ สำหรับพี่ที่มีพระเครื่องอยากจะให้เช่าบูชานะครับ แบบนี้นะ ผมก็ยินดีรับเช่า แบบนี้ก็น่าจะจบหลายหมื่นนะครับ วันนี้ เพราะว่าเดี๋ยวถ้ามี พระหลักแสนก็ว่ากันอีกทีหนึ่งแต่ตอนนี้ยังไม่มีเนาะ เนี่ย แขกให้แขกแกะพระนะครับ ปกติแขกไม่เล่นพระนะ <laughs>